สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคน มื้อนี้ SAOLAOS ก็สิได้พาพี่น้องเขาไปเบิ่งเนาะ เขามาเบิ่งแบบที่ฮ้อแจก SAOLAOS อยากได้เนาะ เดี๋ยวสิพาเขาไปชมเลยพี่น้องว่าเป็นแนวใด นี่คือต้นแบบก็คือน้องนกเขียนที่ SAOLAOS เห็นโอกอาจตาที่แถวนี้เนาะ คือต้นแบบเพิ่นก็คือมาออกแบบมาจากหลวงพระบางเนาะพี่น้อง นี่เราก็สิเข้าไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเข้าไปชมนำกัน ป้างามอีหลี งามอีหลี อืมป้าที่
ป้าบ่เห็นนะบ่าว
อยู่เจลายเนาะเราก็เลยบ่เห็น
มาแต่บ้านโพนแล้วมาแว่
มาแต่บ้านโพน เบิ่งก่อนเด้อ
อู้มาจน
พามาเบิ่งสร้างก่อนพี่น้องเอ้ย
มาก็จนสิได้หนังสือ
แต่เพื่อนอ้ายคนนี้จะซื้อมาอยู่อะ
ป้านั่งมาที่
บ่คือเป็นเนาะ
<laughs> ว่าคันซาสิว่าสร้างติร้อย โอ้จับมือนางมาที่เบิ่งดู โอ้งามอีหลีแม่นบ่นางมาที่ หรือแม่พระพุทธเจ้าได้อันนี้ เออ แม่พระพุทธเจ้าเฮานึกว่านางมาที่อ๋อละเอียดยิบ โอ้ เป็นผาบ่นี่
บ่เป็นปูน
โอ้เป็นผนังเลย โอ้ วาดใส่ผนังเลย
แม่แม่แม่
เราวาดใส่ผนังเลย ตอนนั้นอีหยังล่ะบ่าว
ไป
ที่น้ำเจ้านะ
กำลังสิไปบวชนะนะ
อ๋อ
ไปบวช
พระเวทบ่
เนี่ยบ่แม่นพุทธประวัติ
โอ้ พระพุทธประวัติ
เออพระเวทมันสิอยู่พุ่นมันบ่ทันได้แตะแตะ
โอ้ โอ้ อยู่เทิงผู้บ่
แม่แม่
โอ้ ตามแพงน่ะป้าทิ้ง
ป้าพอเฒ่าเห็นแล้วผู้เดียวกับคุณลบ
เป็นปีผู้แล้วคันเว้าแบบนี้ เจ้าว่าปีหนึ่งผู้จักจังสิแล้ว
บ่ฮอดดอก
เลยแม่แล้ว
บ่ฮอดบ่
นี่ได้เดือนหนึ่งแล้วนี่
เออ
แต่นี่ได้เดือนหนึ่ง
เสาก็งามอีหลีเออขะน้อยขอบายก่อนลุงปู่ เป็นผาบ่ขะน้อย เป็นผาคือปูนนั่นเนี่ย ปูนเลย โอ้
เจ้า
โดย
ว่า
คนจับจับจับ
โอ้ โดยค่ะน้อย อืมเสาแปดเสา
มูลค่าสามอะไรละเติมกันน้อยยังพอ
โอ้ งามดี
โอ้ยเขาเจ้าไปเขาเรียกว่าเป็นยังไง
งาม
นั่งอยู่
ยังมีผู้เห็นแล้วก็เขียนชื่อสลักไว้เลย
นี่คือเขาเขาจะเจ้า
อ๋อ พุทธประวัติเพิ่นแต้มพุทธประวัติพี่น้อง นี่แต่ละขั้นแต่ละตอน
การของมูลค่า
อ๋อเสาเสาต้นนี้สิเป็นเสาเอกเด้เนาะค่ะน้อย
บ่แม่นมันก็มีตีนเด้นี่มันมีตีนนี่ อยู่ทางนอกก็ตีนกับบ่มีเด้เออ
อ๋อ อ๋อ โดย
อืมประมาณนั้นแหละค่ะ
สี่พันนี่เนาะ
นี่สร้าง
ไล่ก็สิบ่เฮ็ดไล่แบบนี้
สร้างงบประมาณเบิดเท่าใดล่ะคะน้อย
นี่บ่
โดย
มันห้าร้อยล้านแล้ว
ห้าร้อยล้านกีบ
นั่นแหละ
โอ้ โดย ถ้าตกเป็นเงิน
ล้านกว่าล้านกว่าบาท
เงินเงินเงินไทยนี่สิตกเท่าใด
แม่เฒ่ามี สาธุพังแน่แม่เฒ่ามีว่าซั่น
ร้อย ตกเป็นเท่าใดห้าร้อยล้าน
ว่าเฒ่าก็มีฝีมือโอ้
ว่า
ยสาธุให้ร่ำรวย
ห้าร้อยล้านกีบ
ล้านปลายล้านกว่าบาท
ร่ำรวย
เพราะว่าตะกี้ก็ถ้าว่า
ล้านกว่าบาท
ล้านบาทก็สามร้อยล้าน
โอ้ แม่นแล้วค่ะน้อย
แม่นแหละเนาะ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบตะกี้หนึ่งล้านบาทก็เท่าใดก็สองร้อยห้าสิบล้านเนาะตะกี้
เออ โอ้ แปลว่า
เดี๋ยวนี้มันร้อยล้านมันก็
เงินขึ้นเด้
เดี๋ยวนี้มันล้านหนึ่งต่อสามร้อยล้าน
โดย
แม่น
โอ้
กีบเนาะ
แม่นหั้นแหละเนาะ
อืมท่านท่านสองล้านก็หกร้อยล้านนี่มันท่านหอดเนาะนี่ยังหอดแล้วยังติดนี่เขาอยู่สามร้อย
โดย โดยค่ะน้อย
ยังติดนี่เขาอยู่นี่สามแสนบาท
อืม โอ
เก้าสิบล้าน้
อ๋อ
มุ่งเด้
โดย
นี่อยู่ข้างอยู่ข้างบนนี่บ่คะน้อย
อืม
ต้องต้องให้สร้างต่างหากบ่คะน้อยมาเฮ็ดนี่ หรือหรือว่าเทคานนี่ชาวบ้านเฮ็ดเอง
สร้างหมด
โอ้ สร้างเบิด สร้างเบิดพี่น้อง
เดี๋ยวนี้สร้างเขาเห็นสี่แสนห้าหมื่นบาทมุ่งเรียบร้อยใส่ที่หน้าเรียบร้อยเขาเห็นท่านแล้วมีไล่เรียบร้อยทั้งเทิงหมดนะ
โอ้ โดย
แต่เพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดแล้วว่าแม่นบ่
นั่นแล้วแล้ว
อ๋อ
ยังยังทัน
เขานี่
เนื่องจากฝนตกเนาะยามหน้าก็กลับเมื่อเฮ็ดหน้า
แล้วแล้ว
อืม
ก่อน
แล้วเขาเม็ด
อ๋อ
เออ
อยู่ในสี่แสนห้ากำหนดสี่ปี
เออ
โดยค่ะน้อย
อืมบันทึกกันสี่ปี
โอ
เบิ่งดูพ่อ้เฒ่าเราเฮ็ดตาแนมไปมือเราเบิ่งเฮาสิเบิ่งนำ
ครับผม
แล้วเราแต้ม
ยังมันมีอะไร
เรายังแต้มลายเรายังแต้มขอบเดียวนี่
บอกมัน
เรายังแต่งขอบ
แต่ว่าถ้าถ้าสางนะเบิกคือใส่ถ้าถ้าสางเบิกคือใส่
โอ
โดย้
เท่าไรฮะรูปหนึ่งเท่าไรร้อยเบิ่งดูฮะ
อันนี้อันนี้ อันนี้นะ อันนี้นะสองพันบาทหกแสนกีบ้
โอ
อ๋อ
อันนี้นะสามพันบาทเก้าแสนกีบ
อ๋อ โดย แต่ละรูป
มาลูกลูกได้ผมสี่พันบาทนี่ล้านสอง
โอ
อ๋อ
้ ล้านสอง สี่พันบาท
ล้านห้าล้านห้า
ล้านห้า
มีล้านห้าล้านสองตัวใหญ่แม่นล้าน
มันก็เสมอกัน
ล้านสามสามแสน
ห้าสิบพัน
พัน
โอ้ งามงาม วัดนาโมงขะน้อยก็อยากได้อยู่แบบนี้ แต่บ่ฮู้ว่ามีบุญวาสนาสิได้หรือบ่
เออ ลงเพชรยังไปลงเพชรลงไล่ไปขอเงินขอคำอยู่แล้ว
โดยขะน้อย
คือกันแล้วเฮ็ดไปเนี่ยเฮ็ดต้นนี่แหละ
โอ้ตะกี้มีหัวแจกเก่าเนาะหลวงพ่อเด้เนาะ
โอ้
เด้หัวใจกัน
เออโดย
โดยขะน้อย
เดี๋ยวนี้ใส่บาตรอยู่พี่ระเบิดหลวงพ่อไม่ลงมาจำหันจำเพนบ่
เออนี่ไม่นะ
นี่เนาะ เฮ็ดเป็นสองผนักพอดีงามนี่ บ้านเฮาก็อยากได้เฮ็ดแบบนี้แหละ เพราะว่าพันผนักหนึ่งแม่นพระพุทธรูปและผนักหนึ่งก็พระสงฆ์
แม่ไม่เท่านะเป็นผู้ยังไม่เท่าเป็นผู้ช่วยยัง
โดยขะน้อย
ไม่เท่าช่วย
ซอยหิวหน้า แม่เฒ่าก็มีหุ้นส่วนนะ
โอ
สงสัยเถอะไม่เท่าช่วยยังกับเรา
้
เฮ็ดแต่ปลาเฒ่าอยู่ผู้เดียวแล้วไม่เท่าก็ขึ้นน้ำ
ยะยะปู่เฮ็ดเฮ็ดได้จักปีแล้วขะน้อยนี่ จังได้ส่ำนี้
ว่า สองพันสิบห้านี่มันก็อะไรนี่
สองพันสิบห้า
ห้าปีเลยเศร้าปีห้าปี
ห้าปีแล้ว โอ้ ตาม ตามที่ว่าได้ตามศรัทธาเนาะขะน้อยเฮ็ด
ตอนนี้แล้วประชาชนนี่แหละ
โดยขะน้อย
กับอาศัย
แต่ แต่นี่นี่สิปล่อยให้โล่งบ่ขะน้อยนี่ ข้างนอกนี่ หรือ หรือว่าสิเฮ็ดแอ้ม
บ่ประเทศกันศาสตร์ออกไปกันศาสตร์กันศาสตร์กันศาสตร์
โอ้ กันสาดกันสาด
มันก็มีเสาอยู่ในเสาแผนการเพิ่น ที่กันศาสตร์ไปกันศาสตร์เป็นเสา
โดย เฮ็ดกันสาดรอบรอบเนาะขะน้อย
เสาเล็กที่ต้องไปอีกได้หอหนึ่งกันศาสตร์ลงไป
โอ้ โดยขะน้อย มีขันไดบ่ลอย
นี่เหรอ อืมมันไหนต้องการ
โอ้ขันไดสองข้างโอ้
ตัวนี้เขาเฮ็ดแล้วให้เฮ็ดคันไดอีกตัวนี้
โอ้ โดยขะน้อย มีขันได มีขันได สีหัวพญานาคอีกได้นี่เนาะขะน้อย
นี่แล้ว
อืม
เฮ็ดให้สร้างขึ้นนี่แหละเฮ็ดทางไหนกันเพิ่นแล้วแต่หมู่ยังสิก่อน
โอ้
เฮ็ดแล้วสิก่อน
เพิ่นเห็นพญานาคเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็น เพิ่นเฮ็ดงามขะน้อย ว่าสิให้พี่น้องได้เบิ่ง สลายอยากได้แบบนี้แหละพี่น้อง ผู้ใดอยากเป็นศรัทธาใหญ่ก็เชิญเด้อพี่น้อง เพราะว่าสลายอยากได้หอแจกเขาบ้านน้ำมุงแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ เพิ่นหาก็สร้างได้ประมาณส่ำเนี่ย ห้า ห้าร้อยล้านกีบ ห้าร้อยล้านกีบก็ประมาณตกล้านกว่าบาทแล้วเนาะพี่น้องส่ำนี้ โอ้ย งามอีหลีลอยเอ้ย เออ อันนี้หอ หอแจกเก่าเนาะพี่น้อง เสาแปด เสาแปด อันนั้น เสาแปดเสาลอย เสาแปดเสา นี่หอหอแจกเก่าเพิ่นกันโอ้ใหญ่กว่าบ้านเฮาอีกเด้เนาะเออหอแจกเก่าเพิ่นก็ใหญ่กว่าบ้านเฮาอีกพี่น้องเอ้ยแต่ SAOLAOS บ่พาบ่พาพี่น้องย่างไปดอกเพราะว่าเพิ่นเชื่อมต่อกันแบบนี้ <laughs> เพิ่นเชื่อมต่อกันด้วยสะพานแบบนี้ใหญ่กว่าหอแจกบ้านSAOLAOSอยู่พี่น้องพู้นนะหอแจกไม้เพิ่นก็ใหญ่กว่าบ้านSAOLAOSอืมก็ให้บ่อนพักเซาพระสงฆ์เนาะที่ว่า มายามบุญ หรือว่ายามยามสมโภชป้าSAOLAOSอยากได้เด้พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากเป็นศรัทธาเจ้าภาพใหญ่ก็เชิญเด้อพี่น้องSAOLAOSอยากได้วัดนาโมงแบบนี้SAOLAOSอยากได้วัดนาโมงแบบนี้สองนี่ได้ได้ประมาณส่ำนี้นั่นห้าร้อยล้านกีบเนาะห้าร้อยล้านกีบยี่สิบแปดต้นพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญSAOLAOSอยากได้สองผนักแบบนี้แหละพี่น้องผนักหนึ่งแม่นพระพุทธรูปอยู่ผนักหนึ่งแม่นพระสงฆ์อยู่เนาะนี่อันนี้ก็พระพุทธประวัติที่หน้าเพิ่นมาวาดเนาะนี่แจ่มเลยพี่น้องนี่เพิ่นก็สิเขียนปัจจัยเพิ่นก็สิเขียนปัจจัยใส่เนาะพี่น้องศรัทธาสร้างรูปหนึ่ง สามพัน บาทนี่รูปนี่ สามพัน บาทอืมอืมเมื่อไรเด้อ
เออโชคดีนั่นเป็นอะไรอันเพิ่นติดต่อมาอยู่บ่ยายปู่
ก็น้อยอยากได้แล้วเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดผ้าป่าไปปีกายนี่นั่นติดน้ำโควิดค่ะน้อยว่าอยากได้มาเฮ็ดเสานี่แหละว่าสิเฮ็ดแบบนี้แหละก็แบบก็อยาก
อัน น้าสาวก็ว่าสิโทรหาให้มาถ่ายแบบบ่ชื่อเบอร์
อ๋อโดยค่ะนะ
นี่อันนี้แม่นเบิดเลยนางอันนี้
สิไปอยู่สิไปเรียนอยู่บ้านน้ำโมงไปเรียนน้ำคู่บูเนี่ยเนี่ยพอคู่พอคู่คู่บู
อ่า โดย
ไปเบิ่งอยู่ผมได้สั่งในผมตกแฉะๆทำไมครับ
<laughs> โดยค่ะน้อย
มันแห้งไปอยู่เห็นคน
งามยี่สิบแปดต้นเนาะโอ้งามร้อยห้าร้อยล้านกีบเบิดได้ส่ำนี้ก็โอ้หลายเติบอยู่เด้งาม
ส่งให้เพิ่นเด้อส่งให้ยายปู่
สร้างกำลังเฮ็ดอยู่สร้างอยู่ในนี่ทรงสิคิ้วยาวเหยียดเนาะ <laughs> คิ้วทรงสิยาวเหยียดยังอยู่ยังอยู่เทิงหุ่นพี่น้อง
แนมมาดีกว่าสั่งก็ดิ
น้ำน้ำเพิ่นนั่นสิแม่นเท่าใดก็
สบายดีพระอาจารย์เนี่ยเฮ้ย
สองพัน
ฮะ
นี่
เฮ้ย
ไง
ร้านสิส่งให้เพิ่น
คลิปนี้SAOLAOS ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อพี่น้องผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาใหญ่ก็เฮ็ดให้วัดบ้านนาโมงแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> SAOLAOS อยากได้แบบนี้ยี่สิบแปดต้นพี่น้องมาเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งอยู่ภายนอกเนาะว่าบริเวณงามส่ำใดเพราะว่าหลังใหญ่ได้พี่น้องหลังใหญ่หลังคาก็สิออกแบบลาวลาวประดิษฐ์แหน่หน่อยหนึ่งเนาะแบบก็คล้ายๆหลวงพระบางหั่นแหละเนาะพี่น้องแม่นบ่ยะปู่อืมแบบนี้คล้ายๆหลวงพระบางบ่กันหน่อย
อืมที่แบบเขาเอาไล่มาจากโลกบางมันแหละ
โอ้แม่นเนาะมันหนักสูงเนาะค่ะหน่อยโดยขอบใจหลายๆเมื่อก่อนเด้อละบ่าวเมื่อก่อนค่ะหน่อย
คือฮู้กันนะบ่าวแล้วกับน้าสาว
อาคารด้านนอกก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเสาแปดเสาแปดเสาเนาะSAOLAOSอยากได้แบบนี้แหละพี่น้องนี่เสาแปดต้นพี่น้องโอ้ยงามถ้าใครอยากเป็นเจ้าศรัทธาเจ้าภาพใหญ่ก่อสร้างเฮ็ดหอแจกบ้านนาโมงก็เชิญได้เด้อพี่น้องSAOLAOSมาดูแบบให้เบิ่งให้ชมเนาะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อ.